อ๋อพี่
ไปไหนครับพี่
อ๋อไม่ได้ไปครับพี่แต่ผมว่าจะรบกวนพี่ไปซื้อของให้ผมหน่อยได้ปะ
ได้ครับ
ผม
ซื้ออะไรครับ
อยากได้มะเขือยาวพี่สักสี่ห้ากิโลครับ
มะเขือยาวสี่ห้ากิโลได้ครับ
ใช่พี่
นี่ โอเคเดี๋ยวพี่ลองตรงนี้นะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมมาครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ เป็นไงพี่ได้เปล่า
ไม่ได้ครับพี่ ผมอะไปดูมาตั้งแต่ตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยเนี่ยเลยจะไปถึงวังน้อยอยู่แล้วยังไม่มีเลยมะเขือยาวสี่ห้ากิโลอ่ะ มียาวสุดก็แค่สามสิบเซนก็เลยไม่ได้ซื้อมา
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เจอเรื่องมึนตึบแบบเนี้ยให้เฌอเอมเขาช่วยน่าจะดีกว่านะ